รถอยากจะซื้อหุ้นซื้อได้ยัง
ก็ต้องเลือกตัวไง
อ่า
ต้องเลือกตัว
ใครที่มีตังค์เหลือมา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 ซี พีอาร์
อ่ะ
มาแล้วคลืนคลืนกันมาแล้ว
ซี พี โอ อยู่ข้างบนป่ะ
อย่ามามามาใครจะซื้อหุ้นมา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 
เดี๋ยวดูก่อน ซี พี โอ เป็นไง
ตังค์เหลือเยอะ อืม หุ้น ซี พี อาร์ นะคะ
ดูก่อนมันบอกเลยเรา
ค่ะ
เราซื้อหุ้นนะเราไม่ได้เล่นฟิวเจอร์นะ
อืม
<laughs> เอาให้แน่นะ
มามามาฟิวเจอร์เก็บตังค์กันหมดแล้ว
มันเล่น มันเล่นไม่เหมือน
ตังค์กำไรฟิวเจอร์รออยู่เยอะอ่ะ
อ่าโอเค
อืม
ซี พี โอ ก็บอกว่า
ค่ะค่ะ
ถือได้แต่ก็จะมีความผันผวนนิดหน่อยนะฮะ
อืม
ก็ดูว่านะครับ ดู
ถือได้ซื้อได้ใช่ไหมฮะ
อ่า ถ้าถ้าถือตรงนี้ก็ดูห้ามหลุด หกสิบห้าจุดสองห้า
อืม
นะ ถ้าถ้าเราใช้วิธีการเนี้ย เราจะได้ไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็ดูว่าเอ้ยมันยังนี่ว่ายังไม่ overbought นี่ว่าแต่
ค่ะ
time frame day overbought แล้วอาจจะมีย่อได้แต่ย่อก็ห้ามหลุด
อืม
หกสิบห้าจุดสองห้า นะฮะ
ว้ายหกสิบห้าเหรอ
เอ่ออ่าหกห้าสองห้าแต่ถ้าผ่านหก
โอเค เขียนผิดเขียนผิด
ถ้าปิดสูงกว่าหกเจ็ดเจ็ดห้าอันนี้สบายละเล่นง่ายแล้ว นะฮะ
โอเค
ถ้าต้องผ่านหกเจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็จะเล่นง่ายนะฮะ
อืม
ก็มีโอกาสผันผวนนะครับเพราะมีแค่สัญญาณซื้อแต่ไม่ได้เป็นขาขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นการขึ้นก็ยังไม่ทะลุทะลวงนะฮะ
ค่ะค่ะ อืม
ไม่ไม่ทะลุทะลวงอ่ะยังไม่ทะลุทะลวงนะครับ พี่มองว่าเซ็ตมันก็เรื่องของเซ็ตมันไม่เกี่ยวกันวันนี้โดนสามรุมหนึ่งรายย่อยซื้อเจ้าเดียว
ค่ะ
ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรรายย่อยเหนียว
อืม อืมอ่าเอส
ก็ถือแต่ไม่ไม่ไม่ซื้อแล้วอ่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ซื้อแล้วเพราะจังหวะของการซื้อเนี่ยมันจะเป็นจังหวะแบบนี้
ค่ะ
นะ
ยกโล
แล้วตลาดแบบนี้เออตลาดเนี่ยคือเราจะซื้อช่วงช่วงที่หรือแท่งเนี้ยแต่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราอย่าไปซื้อเราแค่รอขาย
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเราซื้อตรงนี้หกสิบสองมันหลุดหกห้าขายหกห้ามันก็ยังได้สามบาทไงตลาดหุ้นตอนนี้มันต้อง
ค่ะ
คิดได้แค่นี้นะฮะ
อ่าทางนั้นเล่น
ใช่
เล่น S เลยเล่น S เลยมามา ย่อมาแล้วพี่เอาไงต่อ
S
S ห้าศูนย์
ตัวไหนนะ
ซีรีส์ H
S ห้าศูนย์นะฮะ ของเราก็ฟังกันมาคือถ้าหลุดหนึ่งศูนย์สองสองก็ต้อง short ออกไปก่อนใช่ไหม
ค่ะค่ะชัด close
หนึ่งศูนย์สองสอง นะครับอ่าหนึ่งศูนย์สองสองแล้วถ้าปิดต่ำกว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
อืม
อันนี้ยังไม่ปิดต่ำกว่านะยังไม่เป็นไรนะนะฮะอันนี้มันก็คือแค่หลุดหนึ่งศูนย์สองสามจุดแปดลงมาก็เราก็เราก็ต้อง
อืม
short close ไปก่อนแต่เรายังไม่ open short นะ
ค่ะ
อ่านะครับเป็นแต่เย็นเนี่ยมันปิด
อืมอืม
ปิดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่อ่ะต่ำกว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่อ่ะก็
อืม
คนที่ปิดแล้วเนี่ยคือมันต้องไหวนะเล่นฟิวเจอร์ใช่ไหม
ค่ะค่ะใช่ใช่
รอรอไปรับแถวแถวแถวตรงเก้าร้อยใหม่นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นสี่อ่าเป็นสี่นะฮะมันต้องไปหลุดเก้าเก้าเก้าหกจุดสามอ่ะนะฮะมันก็แถวแถวหนึ่งพันอะไรเงี้ยพันบวกนิดหน่อยนะฮะ
<laughs> รอรับแถวเก้าร้อยค่ะ อืม อ่าพันบวกนิดหน่อย
อ่า ก็ประมาณเนี้ยนะก็ก็จะเป็นสี่สี่แล้วก็จะมีห้าหรือเปล่าคือถ้าหลุด เก้าก็หกจุดสามก็ไม่มีห้า
Day ใช่ไหม Day ใช่ไหม Day ใช่ไหม
อ่า SET SET จะไม่มีห้า day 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 day
Day Day
นับนับให้ดูได้นับง่ายๆนะเนี่ย หนึ่งสองสามอ่ามีสองสาม
อ่าลงเป็น สี่
อ่าสามเนี่ยน่าจะน่าน่าจะจบแล้วเพราะว่า divergence อย่างนี้ใช่ไหมก็ต้องเป็นเป็นสี่แหละนะฮะ
ได้เว้ย สี่สั้นหรือสี่ยาว
แต่
<laughs> สี่คอมเพล็ก
สี่ก็ถ้าดูหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดน่ะน่าจะเป็นที่รับอยู่นะ
อ่ะ อ่าหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด
ใช่เป็นยังไม่ถึงเดือนเมษายนนะพี่ก็ยังไม่มองหุ้นลงนะ
อ่า มาเร็วมาเร็วมาแรง อู้แต่แล้วแต่แล้วเป็นสี่มาเร็ว
<laughs> แต่พอหุ้น พอหุ้นเราก็ดูของเราเป็นรายตัวไปจังหวะซื้อต้องซื้อนะฮะ แต่มีเพิ่มเข้ามาก็เป็นบีกริมใช่ไหม
ค่ะ
ซื้อไป ซื้อไปเดี๋ยวก็มีคนมาไล่ให้เองนะฮะ อ่ะ บี ที เอส เราซื้อมาแล้วใช่ไหมคือคือนักลงทุนต้องเข้าใจนะว่า บี ที เอส เราก็ไม่ได้มาซื้อ ตอนที่มันอยู่สักล่างสักทีเดียวใช่ไหม นะครับเรามาซื้อกันแถวๆเนี้ยเก้าบาทห้าสิบนะแถวๆเนี้ยนะครับเราก็ดูว่ามันควรห้ามหลุดอะไรนะครับ
ค่ะ
เราก็มาดูแล้วกันนะฮะ พอเราซื้อมาแล้วอ่ะเราก็ต้องใจเย็นเพราะตลาดหุ้นมันเป็นแบบนี้นะฮะ เราไม่สามารถจะ ถ้ารู้งี้เราก็คงขายไปเมื่อเย็นวันศุกร์แล้วก็วันนี้ซื้อกลับหรือเปล่าแล้วส่วนใหญ่ก็จะตกรถนะฮะ
ค่ะ
เนื่องจากขึ้นแรงเกินไปก็ต้องพักฐานนะครับ แล้วก็ดูว่าเขาต้องรับนะฮะก็คือประมาณ เก้าบาทเจ็ดสิบห้า นะฮะเพราะฉะนั้นการลงมา แล้วไม่หลุด เก้าบาทเจ็ดสิบห้า ถือว่าปกตินะฮะปิดนะฮะปิดนะฮะ
ค่ะ
ปิดก็ถือว่าปกติไปไม่ได้มีอะไร ผิดในใน ในตลาดหุ้นนะตามเฟรมมันก็มีสัญญาณซื้อแล้วนะฮะ ก็มันยังไม่ได้เป็นขาขึ้นถ้าอยากให้ขึ้นแรงๆก็ให้มันตัด zero line ขึ้นไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
อันนั้นมันก็คงสิบสองบาทไปแล้วมั้งคือไม่ถึงว่าถ้าถ้าเอ่อถ้าถ้ามันตัดได้เนี่ยไม่ถึงราคามันก็ทะลุสิบสองบาทไปแล้วอะใช่ไหม
พี เอส
มันตัดได้หรือเปล่านี่เราไม่รู้ไงแต่มันบอกว่าสัญญาณซื้อเนี่ยเราก็ซื้อไปก่อนละกันเหมือน
ค่ะ
เหมือนเราซื้อ K-Bank นะฮะอันนี้ทำตัวอย่างให้ดูนะฮะเพราะว่ามันหุ้นพื้นฐานเหมือนกันอะไรอะไรมาก่อนเนี่ยฮะสมมติเราซื้อ K-Bank เนี่ยนะฮะ พื้นฐานมันบอกว่าให้เราซื้อนะครับพอมันตัดปั๊บเนี่ย เราซื้อเราก็จะซื้อเนี่ยนะฮะ K-Bank ที่หนึ่งร้อยสิบสามบาทนะฮะแต่ถ้าเรารอให้มันเป็นขาขึ้นเนี่ยมันก็หนึ่งร้อยห้าสิบไปแล้วนะ พอเข้าใจระบบการใช้เทคนิคไหมฮะว่าการซื้อข้างล่างเนี่ยมันก็นานเนี่ยนะฮะแต่จะรอให้มันขึ้นก็ไปซื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วไปขายหนึ่งร้อยหกสิบสี่แล้วว่า จบไปยังอย่างเงี้ยนะครับซื้อที่ต่ำมันก็ จะมี มันไม่มีความเสี่ยงอะแต่มันช้าไม่ได้ นะครับแต่ระบบนี้ก็เราก็ดูดูเซ็ตไม่ได้นะแต่ดูเซ็ตเราก็จะแบบตื่นตระหนกอะเราก็จะไปไม่ได้นะ เบมอย่างเงี้ยนะครับแมคโครอย่างเงี้ยนะครับก็
ค่ะ
ก็ยังถือได้อยู่นะนะครับก็สี่สามห้าสิบที่ขอให้แมคโครนะครับ อันนี้เขาก็เขาก็รักพี่นะเขาทำขึ้นมาให้แล้วนะ สี่สามห้าสิบวันนี้เขาก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะนะครับแล้วก็อ่าอันนี้ดีมากเลยนะครับเดือนทำแบบเนี้ยนะฮะ คือไม่ถือว่าไม่ตัดลงนะฮะไม่ตัดลงเห็นไหมครับ ถ้าตัดลงมันจะนานนะนะฮะอันนี้ก็ดูดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรียนเรียนเทคนิคไปที่สี่สามห้าสิบนานๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็สามารถวิ่งกลับขึ้นไปใหม่ได้นะ ก็ยังดูดีอยู่ นะครับ บี ที เอส เป็นหุ้นที่อยู่ข้างล่างครับไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจนะฮะมันอาจจะอีก สี่ห้า เดือนแล้วอาจจะเห็นราคาข้างบนนะฮะซึ่งเราก็ ต้องรอไปแล้วมันจะเป็นเช่นนั้น ในที่สุดมันจะเป็นเช่นนั้นในที่สุดนะครับหมายถึงว่าโครงสร้างของพื้นฐานแบบนี้โครงสร้างของเทคนิคแบบเนี้ย มันก็เป็นเช่นนั้น แต่มันไม่เร็วนะฮะ
ค่ะ
อยากเอาเร็วไหม เอาเร็วก็มีบางตัวมันก็เร็วแต่ก็เสี่ยงเอาสมมติว่าซิก้าเร็วนะฮะ
ค่ะ อืม
คือเร็วลงเร็ว ซี เค พี ก็ไม่เร็วฮะเป็นตัวที่ช้าเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวมันก็ได้พาสองเล่มงามนะครับเพราะมันเป็นหุ้น ซี เค พี เป็นหุ้นที่อยู่ข้างล่างนะครับอันนี้เราจะบอกนักลงทุนนิดนึงว่าเวลาคุณซื้อหุ้นน่ะคุณต้องฟังการวิเคราะห์ให้ดีนะฮะว่าเขาแนะนำแบบไหนนะ พอคุณซื้อ ซี เค พี แล้วคุณคิดว่ามันจะเป็นหุ้นซิ่งเก็งกำไรมันไม่ใช่นะ มันก็จะค่อยๆขึ้นนะก็จะมาถามกันทุกวันนะฮะ
ค่ะ
ก็แบบนี้ก็ไม่ควรจะมาซื้อหุ้นพวกนี้นะครับเอาเร็วๆไหม
อืม อืม
เอาไหมเดี๋ยวเนี่ยเอาหุ้นผีบอกเนี่ยเอาไหมเอาไหม
ไม่ต้องไม่ต้องถามนะ
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะเอาเอาไหมเอาไหมเอาไหมหุ้นผีบอกไหมเอาป่ะเดี๋ยวจะแนะนำตัวหนึ่งเอาไหม
ซีเคพี เดี๋ยวไม่ขึ้นนะ คุณผีบอก เดี๋ยวโดนเผาอ่ะโดนผีหลอก
เออ ไม่เอาเอาแรงแบบซิก้าเลยเอาป่ะเดี๋ยวจะบอกให้ตัวเอาป่ะ
เดี๋ยวถามเขาสิถามเขาสิ
อ่ะแต่แต่จะเหมือนซิก้าเลยคุณจะเอาไหม
อืมอ่าถามที่อัปป้าอัปป้า
อ่าเอาป่ะเอาหุ้นผีบอกไหมอ่าเอา
รับผิดชอบชีวิตตัวเองเลยมามาถาม
รับผิดชอบชีวิตตัวเองนะอ่าเอาป่ะ
อ่าอ่า
อ่าบอกให้ก็ได้
เอาค่ะ
ยู เอ ซี อ่ะ
อืมเดี๋ยวดูก่อน
เอาป่ะเอาซื้อดิ
อืม
คุณดูอ่ะแล้วคุณก็ดู
คุณผีบอก
อ่ะแล้วคุณดูเองอ่ะคุณดูเองนะฮะ
ไปแล้วไปแล้ว
นะครับ อ่ะแล้วคุณดูเองถ้าคุณจะเล่นน่ะนะก็คือคุณก็ดูแค่ว่า คุณห้ามถามพี่นะนะฮะก็คือว่า ถ้ามันหลุดหกบาทเก้าสิบคุณก็ขายไปคุณไม่ต้องมาถามแต่คุณจะถือยาวนะ ถ้ามันหลุดหลุดหกบาทยี่สิบห้าคุณค่อยขายอ่ะแล้วดูว่าคุณจะกำไรเท่าไหร่
ค่ะ
เอาป่ะ
หกบาทยี่สิบห้า
มีทุกแบบอ่ะคุณจะเอาเปล่า มีหมดแหละนะฮะเพราะนั้นถ้าคุณ คุณคุณคุณสายนั้นน่ะนึกออกไหมคุณก็ไปหุ้นสายนั้นน่ะสายซิก้า ยู เอ
อืม
ซี อะไรพวกนี้มันเยอะแยะไปหมดน่ะนะฮะไม่ใช่มาซื้อ ซี เค พี
ปิด
ซื้อแมคโครไม่ไม่ขึ้นทันที
ปิดอย่างปิด เดี๋ยวเดี๋ยว ยู เอ ซี ปิดอย่างเดี๋ยวดูก่อน มัวแต่เอาเอาเอากันไม่ทันหรอกอ๋อยังเอากันทันหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไปทันแล้วปิดแล้ว
เออ อ่ะพี่ถามว่า ซิก้าคุณกำไรไหมก็คุยมาตั้งเจ็ดบาทขึ้นไปยี่สิบสี่ยี่สิบสองไม่ได้ขายตอนนี้ลงมาสิบห้าบาททำไงดีวะใช่ป่ะ
อ๋อ ยู เอ ซี ปิดที่เจ็ดบาทยี่สิบห้า
คุณก็ลุ้นเนี่ยแล้วคุณก็รู้ว่ามันห้ามหลุดตรงไหนนะฮะอ่าถ้าเราดูเนี่ย time frame week มันไม่ได้เสียเลยถึงแม้มันจะขึ้นแรงแล้วลงแรงใช่ไหม
อื
เนี่ยมันก็ไม่ได้เสียอะไรถ้าไม่หลุดหกบาทยี่สิบห้าแต่เขาเล่นกันแบบนี้คุณดูเนี่ยห้าบาทแปดสิบขึ้นไปแปดบาทห้าห้า
อืม อ๋อ stop loss week
เออ
อืม
แปดบาทห้าแล้วลงมาแบบเนี้ยอ่ะคุณไปดูมันเล่นเหมือนซิก้าไหมมันก็เล่นเหมือนกัน
ของชอบค่ะหมูไม่คั่วน้ำร้อนโอ้โห
คุณก็เล่นไปแต่คุณอย่าเล่นเยอะคุณก็จัดไปที่แล้วกำไรก็มาชมบ้างอะไรเงี้ยคุณผีบอกเอาไหมมีทุกวันทุกตัวเอาเปล่า
จัดเลย เออโอ้ ย เออคุณพี่บอก
เออ เออคุณผีบอกเอาเปล่า
เออเออ
เอออย่าเล่นเยอะ
พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ซัดซัดซัดอ่ะเดี๋ยวเจ้าแตกตื่นกัน
รู้ว่าคุณต้องทนน่ะแล้วถึงเวลาทำไงคุณก็หาวิธีออกเองอ่ะใช่ไหม
ไม่ทันแหละเอามือซุกกระเป๋าก่อน่อ่าถูกต้องถูกต้องต้องมาตอนท้าย
ใช แต่คนใจไม่ถึงใจไม่ถึงก็เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ใช่ไหม
อย่ามาไล่ อืม อืม อ่า
มันต้องเล่นแบบใจถึงแล้วอย่าเยอะ
โอเค อืม
อันนี้จะด่ากันหลายชาติมันไม่ไม่ไม่แฟร์มันไม่แฟร์
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร
เออ
เนี่ยเอาใจรายย่อย
คือพี่เนี่ยม่อนพี่แนะนำหุ้นทุกประเภทที่ตลาดหลักทรัพย์ก็ให้มันเทรดน่ะ
จัดไป เอ่อรถไฟเหาะทะลุทะลวง เออ
พี่แนะนำหุ้นทุกประเภทแต่พี่ก็จะบอกว่าคุณจะต้องทำยังไงซึ่งคุณต้องไปรับผิดชอบกันเองนะพอ ซี
ห้ามใจ
เค พี ไม่ขึ้นก็บนเอาเลยเนี่ย เนี่ย ยู เนี่ย ยู เอ ซี เนี่ยดูมันจะซิ่งไหม
ชอบเร้าใจเร้าใจ
เออ เอาเล้าใจไหมเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยคุณม่อนขึ้นมาเนี่ยหกบาทเนี่ย
เออ
แล้วขึ้นไปพวดขึ้นไปรุ่งขึ้นนะแปดบาทห้าห้าอีกวันหนึ่ง
ฮะ
ลงมาหกบาทสี่ห้าอย่างเงี้ยอ่ะเอาป่ะ
เออ
เอาป่ะเอาป่ะเอาก็เอาดีเนี่ยกำลังแท่งเขียวใหม่แล้วเนี่ยใช่ไหม
อ่ะ
อ่ารับผิดชอบตัวเอง
ชอบกดไลค์กดแชร์กดกดมาคุณพี่บอกเร็ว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 ชอบกันทั้งตำบล
เออ เออ ไม่มีหมดแหละนะครับ research ก็มีอยู่นะครับ
เอามี research ด้วย
มีมีไปดูใน
ตายแล้วตายแล้ว
Morning Brief มีหมดแล้ว
เอ <laughs> อค่ะ
มีหมดแล้วอ่ะนะ
เออ
มีหมดแล้วอ่ะ
โอเคเสียงคุณม่อนปวดหูมากเลยค่ะ
อ่ะแล้วเราถามอ่ะอ่ะแล้วแล้วคุณม่อนดูอ่ะอันนี้เสียป่ะเนี่ยไม่ได้เสียแล้วทำ frame month สวยนะวิทำ new high ด้วยนะมันทำ new high นะ เนี่ยทำ new high ด้วย
งัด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 ดาว
เออ เล่นไป
ดาวใหญ่
ปิดไปก็อย่ามาโวยวาย
ดาวใหญ่ยักษ์มือมาโอ้ดาวมันดาวมันดาวมัน ดาว week ดาว week ก็
ใช
พ้นแต่ดาว
่
day กำลังย่อมาดาว day ต้องรอหัวไหนพี่ดูดาว day ให้หน่อย
ดาวเดย์ก็ stop loss ตรงนี้เลยถ้าหลุดหกบาทเจ็ดสิบ
อ๋อดาว day ดาว day โหรอทะลุเจ็ดบาทแปดเลย ใช่ไหมฮะดาว day
เออน้อยๆแล้วก็ถือยาไปลุ้นแล้วจะเอาเท่าไหร่ก็เอานะใครจะเอากี่หลักก็ว่าไปมันก็มันเป็นหุ้นแบบนี้
<laughs> โอ้ตายแล้วดาวบนดินคนบนเขาวันนี้ซัด เจ ที เอส สามรอบพี่ม่อนสุดยอด
แต่อย่าลืมแล้วกันล้งมาจะถอยซื้อแล้วกัน
โอ อืมอืม
เอ ที เอส เล่นไม่ได้ยากจะถอยซื้อนะฮะ
เจ ที เอส อ่า เจ ทีเอส
เออซื้อไปปั๊บวิ่งโยนโยนอะไรก็ว่าไป
อืม
วิธีเล่นมันมีทั้งหมดแหละนะ
โอ้โหเรียน X แล้วครับไปแล้วหนึ่งเปอร์เซ็นต์พอร์ตร้อยล้านหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็สิบล้านแล้วล่ะ
เนี่ยสิบล้านเล่นได้อะ ดูว่าเขามี bid ช่องมากี่หุ้นกูก็ดูแล้วกันนะช่องละสอง
เดี๋ยวเจ้าของแตกตื่น market maker ตกใจหมดเลย
ห้าแสนหุ้นห้าแสนหุ้นก็สามล้านห้าคุณซื้อกูเดียวสิบล้านคุณซื้อไปสามช่อง
อืมตลาดปิดแล้วตลาดปิดแล้วโชคดีแล้วตลาดปิดก่อนไม่งั้นไล่
กวาดไปหมด อะไร
ceiling ตายเลย
มันก็เป็นหุ้นสนุกสนานนะครับมันดูตัวอย่างว่าแล้วถ้าคุณใจไม่ถึงอ่ะคุณก็จะเหมือนกับเล่นซิกาเนี่ย
อืม อืม
นะครับก็เรียกสูบซิก้าแล้วสำลักนะฮะ
อืม
คุณดูเนี่ยยี่สิบสี่บาทหกสิบแล้วมันชาร์จลงมาสิบสามบาทห้าสิบเทคนิคเป๊ะเป๊ะสิบสามบาทห้าสิบเป๊ะ
ดี
รู้งี้ซื้อก็ดีขึ้นมาสิบหกสิบแปดพรุ่งนี้เป็นไงต่อไม่รู้ไม่รู้
แท่ง แท่งสิบ
ไม่รู้รู้แต่ว่านะแนะนำไปนะมีแต่ผิดกับผิดนะ
อืม
คือคือสั้นๆจะผิดหมดนะนะฮะแต่สุดท้ายอ่ะ
ค่ะค่ะ
ก็ถามพี่นะ มันจะมันต้องเจอครบทุกป้ายอ่ะ
อะไรคะ
มันมีป้ายอะไรบ้างล่ะ tier อะไรมา tier one tier two tier three ใช่ไหม <laughs> มันครบทุกป้ายเลยมันมาแนวเนี้ย
เอาแล้วแล้วมีฝังหลุมไหมพี่
ฮะ
เจอทุกป้ายอะเจอทุกป้ายอะโดนถูกโดนปะเอากุญแจออกห้ามเทรดอะไรอย่างงี้มีไหม
ใจ มันล่างมาขนาดนี้แล้วนะครับ มันมันเล่นไปมันก็ขายเองไม่ได้หรอกมันต้องแบบมันต้องเหมือนกับบางตัวที่คนไปเล่นอยู่บนดอยตัวนี้มันต้องทำแบบนั้นแหละ
อืม อืม อืม
สไตล์อ่ะนะครับ
อ่ะชอบกันจังมาคลึกครื้นกันใหญ่เลย
คือคืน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 คือคืออย่างเดียวคืออย่าอย่าไปกลัวตลาดอย่าไปกลัวภาพรวมตลาดนะฮะตลาดมันมีให้เล่นทุกวันนะครับเราสามารถที่จะดูนะดูมาเล่นเนี่ยอันนี้จะไปขูดเหรียญเหมือนกันนะ
อ่ะ
ซี ดับเบิลยู ที เนี่ยขูดเหรียญมานะซิลลิ่ง
ตัวไหนพี่
ชัยวัฒนา
อ๋อ
ตอนนี้ก็สมัยที่ตอนที่เข้าตลาดเนี่ย จริงๆแล้ว พี่เป็นคนทำอันเดอร์ไรนะ
อืม
จำไม่ผิดละร้อยแปดสิบบาทอ่ะ อันนั้นตอนนั้นหนังควายอ่ะชัยวัฒนาเนี่ย
ค่ะ อืมฟอกหนังฟอกหนัง
ลงมาเหลือบาทเดียวห้าสิบตังค์นี่แหละนะฮะ
อืมอ่ะได้ค่ะ
อ่าก็ดูเนี่ยเห็นไหมหุ้นเล็กก็ขึ้นได้ดีหุ้นเล็กก็ลงได้ดีมันก็สลับสับเปลี่ยนกันไปซึ่งก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะยากนะฮะ แต่ถ้าเราเล่นแบบมีระบบของหุ้น X อ่ะ มันก็ยังเฉยๆอยู่นะกำไรยังพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ <laughs> ไม่ได้เสียหายอะไรนะ
อืม อืม
มีระบบเล่น
เอาแล้วเอสห้าศูนย์ซีรีส์ S short เลยไหม
มันไม่ได้บอกว่า short นะคุณม่อน
ยังใช่ไหมยัง
คือคือคือมันต้องให้จบถ้าสมมติว่ามันห้าอย่างเงี้ยมันก็คือมันก็ short แล้วล่ะคราวนี้มันสามไง
อืมอ๋อสามลงสี่
พอมันสามปั๊บเนี่ย เออแล้วสามลงสี่แล้วสี่ไม่หลุดเก้าเก้าหนึ่งมันก็เป็นเหมือนกับว่า short close ชั่วคราวอ่ะ
อ๋อรอย่อลอง
นะ short close ชั่วคราวนะฮะแล้ว short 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 close นะคราวนี้ระบบมันอยู่ที่ว่า
อืม
อ่าถ้าคนที่เขาเขาไม่ต้องถามใครอ่ะคุณมันก็จะ short มาแล้วจากข้างบนนะฮะตรงแปดสองเก้าเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
short มาเดี๋ยวพี่ให้ดูระบบนะ
อืม
ตรงระบบเนี่ยนะฮะถ้าใครเรียนเขาก็จะเข้าใจนะ ว่า เขาจะใช้ time frame หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยนะครับแล้วเขาดูตรงเนี้ยมันเนี่ยนะหนึ่งศูนย์สองเก้าจุดหนึ่งเนี่ยหลุดเขา short เลย
ค่ะ
หลุดเขา short เลยถ้ามันไม่หลุดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่เขาก็เขาก็ long แล้วเขาปิดไปเลย นะครับแล้วเขาจะ long ใหม่เมื่ออันเนี้ยคุณม่อนเห็นไหมฮะ มันต้องมันต้องอยู่ขาลงก่อนแล้วค่อยเข้าไป
ค่ะ
long ใหม่
อืม
มันมันไม่ได้ว่าเกี่ยวกับราคาอย่างเดียวมันเกี่ยวกับ ระบบของเทคนิคที่ใช้ร่วมกับมันด้วยว่าใช้อะไรเพราะถ้าเราดู
อืม
time frame day มันยังไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย มันแค่ลงมันลงเพราะ
แท่งใหญ่อะแท่งแดงใหญ่
divergence มันลงเพราะ divergence
อ๋อโอเค
แต่มันไม่ได้หลุด gap ที่เปิดหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดใช่ไหม มันไม่หลุดหัวที่ลงมาเนี่ยเราก็จะไป
อืม
short มันไม่ได้นะฮะ
มันไม่หลุดเส้นอืม
ใช่มันมันมันคือคือถ้าเราไป short มันถึงว่า เราอย่าไปใส่ว่าเรา short แล้วมันจะลงไปเก้าร้อยอย่างเงี้ยอันนี้เรา short ได้
อืมอืม
ใช่ไหมแต่ถ้าเรา short แล้วเรารู้ว่า
อ่าอ่าได้
short เนี่ยนะมันจะ short ในขาขึ้นอยู่นะแล้วก็เป็นการ short สั้นๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็โอกาสที่มันจะลงมันก็มีเพราะว่าแถวแถวพันเจ็ดมันก็ตื้อๆตลาดถูกไหม แล้วหุ้นที่ขึ้นมาเนี่ยคือแบงค์ขึ้นน้ำมันขึ้นแล้วราคาน้ำมันมันเริ่มหลุดเก้าสิบเหรียญเนี่ย อันนี้พวกที่เขาเป็นขา short เนี่ยเขาเขาไม่ปล่อยไว้หรอกเขาต้อง short อ่ะ
อืม
ใช่ไหมพวกขา put เนี่ยเขาก็ต้องจัดการหุ้นที่ขาขึ้นเนี่ยแต่แต่ไม่ใช่มา put บีกิมอย่างนี้ก็ตังหมดนะ
อื
put บีกิมไม่ได้นะก็ต้อง
ม
put แบงค์เคแบงค์เลย put อะไรมันก็ put ได้หมดแหละแอดวานซ์ก็
ค่ะค่ะอืม
put ได้ใช่ไหม เอ่อคือ put แท่งแท่งแรกเลยอ่ะนะฮะ
อืม
ในในเขต overbought แล้วเจอแท่งแดงแท่งแรกของ time frame day put ได้หมดอ่ะ
เก้าสิบ
put ได้หมดทุกตัว
อืม
ขึ้นมาลักษณะแบบนั้นก็ put ได้ทุกตัวคือคนเรียนจะเข้าใจอ่ะ
เล่น สั
แต่ใคร้จะ put หรือไม่
น
put put แล้วได้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะ
ๆอืม
มันเป็นเรื่องของแต่ละคน นะครับมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอ่ะหมดแล้วประมาณนี้ทองคำค่ะ
ประมาณ ทองคำ
ค่ะ ตัวไหนรอดชีวิต ซี พี อาร์
ทองคำนะฮะ ทางเฟวิกบอกว่ายังไม่ได้ short นะแต่ให้ระวังเพราะว่าเป็น doji นะฮะ เป็น doji เนี่ยก็ต้องถึงวันศุกร์นะอ่าเพราะนั้นถึงวันศุกร์รอไม่ไหวก็ต้องมาดูอันนี้นะฮะ อันนี้ก็ยังไม่ได้หลุดแม้กระทั่งเขี่ย low ของ หนึ่งแปดแปดหกจุดห้า เนี่ยก็ยังไม่ได้ short นะฮะ ก็บอกว่าให้ถือต่อไปแล้วเวลาถือต่อไปแล้วเนี่ยจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลงมาเป็นขาลงนะฮะต่ำกว่า zero line นะฮะปั๊บเนี่ยแสดงว่าไม่หลุดใช่ไหม ไม่หลุดอะไรห้ามหลุดอะไรหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งนะฮะถ้านี่เป็นขาลงแล้วไม่หลุดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งก็กลับเข้าไปลองใหม่ นะครับก็ประมาณนี้
อืม
ระบบก็คือเล่นข้างบนเป็นรอบอยู่ข้างบนแบบนี้นะฮะแล้วถามว่า short ได้ไหมก็มันยังไม่ได้บอกให้
ค่ะ
short ไงนะฮะเพราะอันนี้มันมันเป็นขาขึ้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม
เนี่ยเป็นขาขึ้นอยู่เหนือศูนย์อยู่เหนืออ่า อยู่อยู่เหนือ zero line แล้วก็อยู่เหนือ signal time frame day ก็อยู่เหนือแบบนี้นะครับ อ่า
อืม
อืมเพราะฉะนั้นมันก็มันก็เป็นมันยังไม่ใช่ short นะใน short มันก็ถือ long นะฮะหรือรอจังหวะที่มันวูบไม่หลุดนะฮะหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแล้วเข้าไป long อะไรเงี้ยแล้วเอาแล้ว short เลยไม่ได้เหรอมันมันเป็น long ใน time frame ใหญ่อยู่นะฮะ
อืมเป็น doji doji time frame day
มัน short ไม่ได้อ่ะ เออมันยังมันยังเออใช่มันแค่ถ้าถ้า short ก็ short แบบสั้นๆอะไรเงี้ยนะครับเล่นสั้นนะครับ
อืมอ๋อแท่งเขียวใหญ่มันยังยังเต็มแท่งอยู่ข้างหน้าอยู่เยอะใช่ไหมฮะอืม
คือมันชนะมาหมดนะคุณม่อนเนี่ยมันชนะนี่ด้วยเนี่ยหนึ่งแปดหกสี่มันก็ชนะชนะเนี่ยอันนี้เป็น
อืมอืมอืมมัน แท่งใหญ่อยู่
low นี่เป็น high อันนี้มันทำ higher high อ่ะแล้วเราจะไป short อย่างน้อยเราก็ต้องยอมมันหนึ่งแปดหกสี่มันต้องแพ้ก่อนใช่ไหม
ค่ะ อื ม ใช่ใช่ใช่ ต้องโอ้ชนะใหญ่ยักษ์
เพราะดาว theory มันยังเป็นมันเป็นขาขึ้นถ้าไล่มันจริงมันมันมันก็คือตั้งแต่ตรงเนี้ยแล้วมันเป็นขาขึ้นซึ่งเราถือว่ามันเป็น
ค่ะ
cycle B นะครับ B นะก็คือว่าอันนี้หนึ่งมันเป็น
อืม
A B C ไงนะฮะอันนี้ C ไม่รู้ว่า
ค่ะ
C จบตรงไหนอันนี้เวลา short เนี่ยวิธีเวลา
อืม
short ให้ชนะเนี่ยคือ short ตอนมันแพ้
รอหลุดก่อน
ถ้าถ้า week แพ้ก็ต้องหลุดหนึ่งแปดหกสี่นะฮะถ้า day day แพ้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
day แพ้ก็ดูหลุดอะไรก็หลุด
หนึ่งแปดหก
หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งเนี่ยก็
แปด
มาแต่ก่อนไม่เห็นการไม่ได้แชร์ก็เลยไม่เห็น
อ๋ออ๋อนี่พี่มอนก็ลากตามพี่อย่าลืมดู <laughs> แค่นั้น
ให้ดูก็ได้นี่เนี่ยดูดูทีดูทีหนึ่งอันนี้เห็นไหมเนี่ยนะมันมันมันส่งสัญญาณแค่
อ่าอ่า โอเคโอเค
doji ใช่ไหม
ใช่แท่งมันใหญ่ยักษ์สองตัว
มัน doji แล้วมันเป็นวันจันทร์วันจันทร์แล้วเราจะไปบอกว่ามันจะลงได้ไงเนี่ย indicator ทุกตัวก็ขึ้นหมดนะฮะแต่ไม่ใช่ไม่ถึงตรงนี้
สองแท่ง วิกวิก เพิ่งเริ่ม
long ได้ไหม long ได้ไหม long ได้ถ้ามันปิดไม่ถ้ามันลงไม่ต่ำกว่าแปดหกสี่มันก็ long ได้มันไม่ใช่ว่าให้มา
ย่อลงมาก่อน
long ตรงนี้นะฮะเพราะสัญญาณ long มันก็มาตั้งแต่อ้าวตรงเนี้ยนะหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งแปดสามศูนย์ลงมาเนี่ยโดนไปกี่กี่รอบแล้วเนี่ยตรงเนี้ยใช่ไหม
อืม อืม
เออแล้วถ้าคุณใช้ time frame day เนี่ยเป็นตัวตัวเทรดนะฮะพอมีเทรนแล้วอันเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะเพราะมันมีเทรน
อืมใช่ใช่
มีเทรนไม่ถึงว่ามันทำ higher high เนี่ยก็ถือว่ามันมีเทรนแล้วล่ะ
อืม
นะครับเราก็ไปเช็คว่ามันขึ้นอะไรเราคิดว่ามันเป็นขึ้น B นะพอขึ้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนได้นะครับอันนี้ไอ้หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญนะครับว่าถ้ามันหลุดเนี่ยแล้วก็มันหลุดอ่ามันหลุดหนึ่งแปดหกสี่ด้วยเนี่ยอันเนี้ยมันก็มันก็น่าจะ short ได้ประมาณเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นหลุดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งมันอาจจะเป็นเป็นถ้าไม่หลุดเนี่ยก็จะเป็น long นะครับ
แปดห้าสอง
อืมก็ยังเป็น long อยู่ก็ถือ
อืม
long ได้อยู่นะครับ
เออเพราะแท่งเทียนวิกยังใหญ่สองแท่ง
ใช่แต่ถ้าใครบอกว่าเออฉันพอแล้วนะร้อยเหรียญน่ะนะหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งแปดเก้าสี่ฉันได้มาร้อยเหรียญแล้วว่าคือฉันได้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ของเงินที่วางประกันแล้วเนี่ยก็ทยอยปิดทยอยปิดทยอยปิดไปมันก็เป็นวิธีเล่นที่ถูกต้องแต่ในการวิเคราะห์ตัวนี้เรากำลังมาวิเคราะห์ว่าเราควรจะทำอะไร
อืม อ่ะ อืม ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่มีอะไรใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้มันก็จะเป็นการต้องบอกว่าเล่นสั้นนะ
อืม
อืม
อ่ะสำหรับนักลงทุนที่เคยเรียนกับพี่นิพนธ์นะคะนักลงทุนสามารถที่จะเปิดกราฟไปกับการที่พี่นิพนธ์บรรยายแล้วมันก็จะซึมซับได้ง่ายเนาะอาจารย์แทบไม่ต้องโชว์ก็ได้หลายๆท่านส่วนหลายท่านตัวเองที่ยังไม่เคยเรียนกราฟก็สี่บวกหนึ่งในเดือนมีนาคมนี่แหละนักลงทุนก็จะได้นึกภาพออกเวลาบรรยายนะฮะอ่ะใครที่ยังไม่เคยเรียนกราฟที่พี่นิพนธ์ได้แชร์เมื่อสักครู่นี้ก็คือสี่บวกหนึ่งในช่วงเดือนมีนาคมนั่นเองนะอ่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่นิพนธ์ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านที่สนใจกราฟที่พี่นิพนธ์แชร์เมื่อสักครู่วิธีการคิด System Trade ต่างๆนะเสาร์อาทิตย์